เลยค่ะ
ปลาช่อนลุยสวนนะครับผม
กำลังจะทอด
ความอร่อยต้องที่ครัวมโนราเท่านั้นนะครับ นี่ครับผม
ก็คือ
แม่ครัว มือหนึ่งครับผม
แม่ครัวหัวป่า แม่ครัวหัวไม่ดี มโนรานะคะตัวละกิโลกว่า กิโลกว่ากินได้ทั้งครอบครัวค่ะกินได้ทั้งตระกูลค่ะ แล้วก็จะลุยสวนจะลงกระทะแล้วนะคะ
ไปนี่ก็เลยตามไปดิตาม
สุดยอดค่ะ
นี่ครับผม ทอดก่อนครับความอร่อยต้องที่นี่นะครับ
ครัวมโนรา อาหารปักษ์ใต้รสเด็ด
เน้นดูสมุนไพรนะคะ ใส่สมุนไพรเยอะๆเป็นสมุนไพรที่กินแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ล้นกระทะเลยค่ะตัวหนึ่ง ครอบครัวนะคะกินครอบครัว ตัวใหญ่นี่กินครอบครัวค่ะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้
สัมภาษณ์ดิสัมภาษณ์สัมภาษณ์
เชิญที่ครัวมโนรานะคะ
ถ้าอยากกินปลาช่อนลุยสวนต้องมาที่ไหนครับผม
ที่ครัวมโนราค่ะ64แยก4ลาดพร้าวนะคะ ครัวมโนราค่ะอาหาร รสจัดค่ะ
เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
ราคาเป็นกันเองนะคะมาแล้วอบอุ่นค่ะ มีคาราโอเกะร้องนะคะมีสัมมนา มีจัดเลี้ยงค่ะ สั่งเมนูได้เลยนะคะเมนูนี้สุดยอดค่ะ รสจัดจ้านค่ะ สั่งได้ตามรสชาติตามปากผู้รับประทานผู้ชมค่ะ
นั่นแค่ตัวเดียวนะ
แต่
ตัวใหญ่มากครับ
ตัวใหญ่ค่ะ บักเอฟเลยค่ะ โอ้ยอาหารใต้มีบักเอฟด้วยเหรอคะ <laughs> อาหารใต้มีคำว่าบักเอฟบักเอฟภาษาไทยวันละคำนะคะ คือว่าใหญ่มากๆใหญ่มากค่ะปลาช่อนลุยสวน มาจากใต้โดยเฉพาะค่ะ เชิญชมและมาชิมได้เลยค่ะชิมรสชาติ มาชิมรสชาติอาหารรสเด็ดที่ครัวมโนรา64แยก4ลาดพร้าวนะคะ มามีสัมมนามีจัดเลี้ยงค่ะ ใส่ในน้ำยำค่ะ เผ็ดเสด็จไปเลยนะคะ โอ้ยน้ำมีมาเสิร์ฟแล้ว ลุยจริงๆค่ะ ลุย หั่นมะนาวเป็นลูกเต๋านะคะ
นี่คือ บรรยากาศในครัวมโนรานะครับผม บรรยากาศดีมากครับ ปีใหม่นี้ถ้าใครสนใจที่จะมาจัดเลี้ยงหรือว่า เลี้ยงพนักงานก็จองโต๊ะได้นะครับผมที่ครัวมโนรานะครับผม ลาดพร้าวแยก4นะครับผม มีเวที ให้ร้องเพลงคาราโอเกะให้ร้องเพลงนะครับผม มาที่นี่เป็นกันเองนะครับผม เจ้าของร้านใจดีครับ
มาได้เลย
ดีนะที่ฉันไม่รู้ว่าดร.นิสลาเป็นพวกตั้งแต่แรก
มาแล้วคุณไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม
ไปใส่ในน้ำลุยสวนค่ะ ดูนะคะ ให้เผ็ดให้เผ็ดให้มันรู้ไปแล้วก็ตำใส่หน่อยด้วยนะคะ จะได้รสชาติจัดจ้านค่ะ นี่พริกสวนนะคะพริกสวนแท้ พริกสวนแท้ค่ะ ตำตำตำค่ะ ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ ใส่ในลุยสวน มันจะได้รสชาติจัดจ้าน กินแล้วไม่เบื่อ กินแล้วไม่เบื่อค่ะ เชิญนะคะ ครัวมโนราค่ะ 64 แยก 4ค่ะ น้ำยำค่ะ น้ำยำ
ไม่ได้ที่ เราไปใส่เลยที่โรย โอ้
โอเค
ยอดค่ะ เอานอนตะแคงไปเลยนะคะ ปลาช่อน อ้าวตะแคงไปเลยค่ะ
นอนให้สบาย
มันร้อนนะคะนอนให้สบายนะคะ นอนสบายมากเลยปลาช่อนเรา โอ้ยโทษนะคะ อันนั้นมันยาวกว่าจาน เอาละ เอาชิมค่ะ พนักงานชิม
รัดเลยนี่ไม่ต้องจิ้มด้วยแดง
ชิม เดี๋ยวใส่ไอ้นู่น
โอ้ ร้อนมีมารยาท ครั้งนี้มีมารยาท
ชิม
อืมอืม
อืม
อ
อร่
ร่อย
อย
ไม่ตันจิ้มที่
เติมไหมเติมไหม
ไม่ตันจิ้มที่แล้ว
พอ ครบเครื่องหรือเปล่าเนี่ย
เอาใช่ไหมนะ ก็ใต้อยู่ด้านแม่
ถ้าใครอยากมาทานต้องมาที่ร้านอะไรนะครับ
ครัวมโนราค่ะ
ครัวมโนรา
อยู่ตรงไหนครับ
มาทัวร์ 64 แยก 4นะคะ ลาดพร้าวนะคะ ร้านครัวมโนรามีจัดเลี้ยงมีสัมมนานะคะ มีคาราโอเกะให้ร้องบริหารปากบริหารปอดค่ะ มาได้เลยนะคะ ดูลุยสวนนะคะ
เทมาเทมา
ลุยสวน ดูลุยสวนก่อนนะคะ ลุยจริงๆค่ะ
ไม่ถูก
ต้องใส่เลย
ปลาช่อนตัวปักเอฟนะคะ
ครัวมโนรานครศรี
อ๋อนี่ใส่ยังอ่ะวุ้ใส่ยัง
ยังจ้า
เอาพี่ใส่แล้วนะ
ครัวมโนรานครศรีนะคะเชิญเลยค่ะ
จ้า ใส่
เชิญนะคะโรยนะคะ
ใครที่สวยพี่อ้อยดิ
โรย
อ้วอ้วอ้ว
พี่อ้อยพี่อ้อยสวยพี่อ้อยพี่อ้อยยก
โอ้ย เอาจ้ะ
พี่อ้อยยกเลย
นี่นะคะสองคนนะคะมันหนักค่ะ ตัวกิโลเกือบ2 โลนะคะปลาช่อน
อื
ไซส์ใหญ่
มอ
อ
ร่อย
ร่อย อร่อย
เสิร์ฟค่ะพร้อมเสิร์ฟ ไปก่อนนะคะ
เอาพริกคั่ว